ขยายผลจับกุมเฟสสามกระบวนการผลิตยาน้ำสมุนไพรเถื่อนผสมสเตียรอยด์วันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกห้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือ บก.ปคบ.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.เปิดเผยถึงการขยายผลเข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตและเก็บอาหารและผลิตภัณฑ์สมุนไพรผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สอง จุด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเครื่องดื่มสมุนไพรและยาเม็ดกลุ่มสเตียรอยด์โดยพบของกลางเป็นน้ำสมุนไพรจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ขวด อุปกรณ์การผลิตและยาเม็ดกลุ่มสเตียรอยด์กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ด ซึ่งสืบเนื่องมาจาก บก.ปคบ.ได้รับการร้องเรียนว่ามีประชาชนบริโภคยากระษัยเส้นตราปู่แดงแล้วได้รับผลข้างเคียงจนเกิดภาวะโรคหัวกระดูกสะโพกขาดเลือดและต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ทำการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมจนทราบถึงแหล่งผลิตและจำหน่ายน้ำสมุนไพรผสมสเตียรอยด์ นายแพทย์สุรโชค สังวิวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่าปัญหาสเตียรอยด์ที่คุกคามสุขภาพคนไทยเป็นเวลานานเป็นเพราะสรรพคุณของสเตียรอยด์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและกดภูมิต้านทานของร่างกายสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆได้อย่างรวดเร็วทำให้มีผู้ลักลอบนำไปใส่ในยาชุดหรือนำไปผสมกับสมุนไพรขายในรูปแบบต่างๆทั้งยาลูกกลอนยาแผนโบราณยาประดงยาผงสมุนไพรยากระษัยเส้นโดยเหยื่อส่วนใหญ่มักเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่หาซื้อยากินเองใช้กลยุทธ์กล่าวอ้างเป็นสมุนไพรปลอดภัยใช้รักษาสารพัดโรค ทั้งกระดูกทับเส้นปลายประสาทอักเสบเหน็บชาเกาปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นต้นเมื่อกินยาจะเห็นผลระยะแรกๆแต่หากใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติที่สังเกตได้ตั้งแต่มีใบหน้ากลมอูมเหมือนพระจันทร์มีโหนกที่แก้มมีหนอกที่คอตัวบวมเริ่มมีไตวายถ้าหยุดยากระทันหันจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้